สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ สาม ไร่กับอีก สี่สิบเอ็ด ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีต สอง เลนเลย หน้าที่ดินเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า เมตรเลยค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จอครุฑแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดิน แล้วก็บรรยากาศภายในตัวบ้านนะคะ ราคาขายยกแปลงนะคะ ทั้งบ้านทั้งที่ดินค่ะ เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วบางส่วน แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย จะทำสวนทำการเกษตรก็ได้นะคะ ที่ดินเราเป็นที่เนินเสมอกับถนนคอนกรีตเลยค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรเลย แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ ด้านข้างของที่ดินทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านค่ะ ความยาวทางทิศตะวันตกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรค่ะ ส่วนด้านทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร ทางทิศใต้นะคะ กว้างเท่ากับด้านหน้าทางทิศเหนือเหมือนกันอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรค่ะ ตามผังที่ดินที่ดิมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ยังเป็น พื้นที่โล่งๆ กว้างๆ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย จะปลูกต้นไม้ก็ได้ ทำสวน ทำการเกษตรก็ได้นะคะ ดินในที่ดินเป็นดินดำล้วนเลยค่ะ เป็นดินดั้งเดิมของที่ดินแปลงนี้เลย ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะคะ สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลย น้ำประปาก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ไฟฟ้าพร้อม บ้านเลขที่ สาธารณูปโภค อินเทอร์เน็ตพร้อมเลยค่ะ ส่วนด้านข้างของที่ดินนะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลย นี่ค่ะ วิวโล่งกว้าง ด้านหลังของที่ดินก็มีปลูกพวกต้นกล้วย มะพร้าว แล้วก็พวกพืชผักสวนครัวค่ะ แนวเขตหลักเขตมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย หาของทานได้สะดวกสบายเลยค่ะ หรือว่าจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สี่ศูนย์สามหก ค่ะ เข้ามายังที่ดินเรานะคะ เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยค่ะ หรือว่าจากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินมายังที่บ้านนะคะ เพียง เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด วัดหนองมะค่า โรงเรียนวัดหนองมะค่า ตลาดนัดนะคะ อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ แนวเขตด้านหลังของที่ดินนะคะ ตามที่ดินชี้เลย ด้านหลังทางทิศใต้นะคะ กว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรเลยค่ะ แนวเขตหลักเขตมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นวิวภูเขาลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ด้านข้างของที่ดินนะคะ หรือว่าจากที่ดินค่ะไปยังตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธารามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร หรือว่าจากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะ เข้ามายังที่ดินเราอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นที่เนินนะคะ สามารถปลูกบ้านเพิ่มเติมได้เลย วิวโล่งกว้าง มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินแถวนี้นะคะ ก็ทำสวน ทำการเกษตร แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ก็เป็นไร่อ้อยก็จริง แต่จะมีรถจากโรงงานค่ะ เข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านนะคะ ภายในที่ดินค่ะ มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องอาบน้ำค่ะ นี่ค่ะ วิวภูเขา หาของทานสะดวกสบายเลย ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ใกล้ตลาดนัด ร้านค้านะคะ ตลอดเส้นทางจากถนนสายหลักค่ะ เข้ามายังที่บ้านนะคะ ก็มีร้านค้าของชาวบ้าน มีร้านอาหาร หาของทานสะดวกสบายเลย ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ปลูกต้นกล้วย พืชผักสวนครัว ต้นมะพร้าวนะคะ ไว้เก็บผลผลิตทานได้เลยค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ จะปลูกทุเรียนก็ได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้พวกพืชผักเศรษฐ พืชผักสวนครัว ไม้เศรษฐกิจต่างๆได้เลยนะคะ แนวเขตหลักเขตของที่ดินมองเห็นชัดเจนเลย บ้านหนึ่งหลัง พร้อมที่ดินเนื้อที่ สามไร่กับอีก สี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงนะคะ ราคาขายยกแปลงค่ะ เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน ตรงนี้ก็ปลูกพวก พวกขนุนนะคะ แล้วก็ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอ พืชผักสวนครัวต่างๆ เก็บผลผลิตไปทำอาหารได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็มองเห็นวิวภูเขาค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขา ฝั่งทางทิศตะวันออกก็มองเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกัน ภายในที่ดินเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ตรงนี้ จะรีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ที่ดินทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นต้นมะนาวขนาดใหญ่เลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสองเลนนะคะ รถสวนกันได้สบายเลย แนวเขตของที่ดินด้านหน้านะคะ ก็จะติดกับรั้วลวดหนามทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า เมตรเลยทางทิศเหนือค่ะ ด้านหน้าไฟทางส่องสว่างพร้อม น้ำประปา อินเทอร์เน็ตทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ สาธารณูปโภคครบเลย ที่ดินเราเสมอกับถนนคอนกรีตสองเลนเส้นนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็ยังปลูกพวกต้นไม้ไว้เยอะเลยค่ะ จะรีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะเปิดร้านค้าร้านอาหารซื้อเก็บ หรือว่าปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มทำสวนทำการเกษตรกันแล้ว ด้านหน้าก็มองเห็นวิวภูเขาด้วย การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของที่ดินเรา หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเลยค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านขับรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ หลากหลายชนิดเลย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ภายในตัวบ้านตรงนี้นะคะ ก็มี หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องอาบน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องครัวค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆที่ดิน หลักเขต แนวเขตของที่ดินนะคะ ก็มองเห็นชัดเจนเลย จะรีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ส่วนด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่ดินทรงสี่เหลี่ยมสวย ตามผังที่ดีมแนบไว้เลย ส่วนภายในตัวบ้านนะคะ ก็บ้านพื้นที่ใช้สอยคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ มีหนึ่งห้องนอน แล้วก็ห้องโถงโล่งๆเลย ส่วนด้านหลังสามารถเปิดประตูด้านหลังบ้านทะลุไปตรงสวนพืชผักสวนครัวได้เลยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องอาบน้ำค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวัน ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เรามีเลี้ยง เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆด้านหลัง ตัวบ้านสามารถเข้าอยู่ได้เลย หรือว่าจะรีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้ ด้านข้างฝั่งทางทิศตะวันตกตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านเลยค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีอยู่ หรือว่าโซนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ